กินก่อนสักเม็ดก่อนก็ได้ลูก กินก่อนสักเม็ดก็ได้โอ้ยหาวหาวหาว
โอ
ไม่กิน
เต่า
้
ถั่วเลยเหรอคะ
อ้วนขี้อ่อนก็มาอีกแล้วนะคุณโยมนะวันนี้ก็
ตั้งแต่หนูอยู่ลพบุรีมาหนูไม่เคยจับลิงเลยนะ
อ่อนนะญาติโยมมาแต่เช้านะ
อะไร
ใช่ค่ะมีแต่ลิงมากัดตรงแขนหนูเนี่ยค่ะ
โอ้โห
นอนในเกาคุณโยม
เออไม่เคยจับขนด้วยค่ะ
ไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้เนอะ จะจับถนัด
ฝั่งนู้น เหรอคะ ค่ะได้ค่ะ
<laughs> นั่งตรงนั้นจะได้
มี
เกาไข่
มีเหรอคะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะ
อะไรนะ
<laughs> เกาไข่จ๋อ
ค่ะ
ไปทุกวันใช่ไหม
ใช่
น่ารัก
วันละหนึ่งครั้ง
อ่
เอ้ยนั่งแล้วนั่งแล
เอ๊ะมากเลยรอเห็น
้ ว เอ้ยอ้วน อ้วนเลยยังไม่ได้กินสักเม็ดเลย
ถือ
ถือไว้
ถือไว้ถือไว้
กินแล้วกินแล้ว
อุ้ยน่ารักจังเลยอร่อยไหม
อ๋อ
ฮะ เมื่อกี้นี้เหมือนท่าน เหมือนเจ้าจ๋อนั่งรอเลยนะคะ
ใช่
อ่า
นั่งอาบแดดรอ
เอ้าไม่กินนะฮะ
เกาฟิน
ก็เขาเราเกาเขาก็หยุดดิ
อ๋อ
น่ะเห็นไหมน่ะน่ะก็กินต่อเห็นไหมลองเกาดิเกาแล้วหยุดปุ๊บเลย
เออจริงๆด้วยอะท่าน
นั่ง
เออจริงๆด้วยค่ะ
แต่อะไรเกาได้นั่นแหละแต่เขาก็
น่ารักนะ
กินเอง
อืม
เออ
ไม่ให้เกาหำจ้ะ
คันตรงนี้คันตรงนี้เอ๊ะคันตรงนี้เออ ต้อง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มองหน้าโยมอย่ามองหน้า
อ่า
เขาแค่นั่นแหละแล้วก็นอนให้เกาต่อ
อืม
ก็ชอบอย่างนี้แหละ ดื้อยิ้มให้เฉยเลยโอ้โห
เออเยี่ยมตกใจเนี่ย
ยิ้มให้แล้วยังมานอนให้เขาเกาอีกนะ ยิงนี่เหลี่ยมทุกดอก
ตกใจไหมเหรอเนี่ย
โอ้โห นะยามเช้าๆคุณโยม
อืม น่ารักจังเลย
เห็นนิ่มณเดชน์เราบอกว่าโยมซื้อกาแฟกินบ่อยใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ ได้แก้ว
บอกคนนั้นน่ะชอบซื้อกาแฟให้ระวัง
อืมก็บอกหนูก็บอกอยู่ค่ะเขาบอกไม่เป็นไรหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูยังบอกกับน้องปอเลยค่ะว่าบ้านนิ่มอยู่ไหนเนี่ยบอกเดี๋ยวไปบอกพี่นิ่มว่าพวกเรามาแล้วเพราะว่าวันที่จะกลับอะค่ะเหมือนพี่นิ่มเขาไม่อยากให้พวกเรากลับกันนะคะ
บ้านเขาอยู่หลังโรงเรียนตรงนี้
อื ม คือหนูเห็นจากที่คลิปที่ท่านบอกว่าช่วยงานพระอาจารย์ดีหนูก็เลยอยากให้แบบเหมือนพี่นิ่มมาปฏิบัติด้วยนะคะแล้วก็แบบหลอกล่อด้วยกาแฟ <laughs> บอกว่า
<laughs> มีกาแฟเป็นค่าจ้าง
ใช่ใช่ค่ะหลอกล่อกาแฟว่าเออนะ เก้า
โยมปอวันนี้ไม่ได้ทำงาน
หนูทำตั้งแต่ช่วงตี 2ไปทำงานตี 2
อ๋อ ไม่เอาไม่เอา โยมอย่ามองหน้าจ๋อ อะไรเนี่ยลุกเสร็จแล้วมองหน้าเขาตลอดเลยเว้ย นี่ก็เกาอยู่ดีๆ น่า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 ดื้อจังเลย โอ้ยเองนี่เหมือน
ทำให้หนูก็กลัวไปในตัวด้วยหนูก็กลัวแหวงกัดไปในตัวเลย
เขาก็เกาให้ดีๆอยู่
ดูนะ
โอ้ยอ้วนเลย
อืม
ทำไมต้องยิ้มให้โยมคนเดียว เดี๋ยวพอ มีอะไรกับจ๋อเปล่าเนี่ย โอ้ย
นี่แต่เราก็เป็นคนลพบุรีนะอย่ากัดเรานะ
เราก็มาจากเมืองลิงนะ
ใช่ใช่เชื่อไหมว่ายังไม่เคยจับลิงเลยค่ะเพิ่งมาจับลิงตัวแรกเลยค่ะ
นะ
ใช่ใช่ค่ะถึงอยู่ลพบุรีแต่ก็ไม่เคยจับ
เกาได้จ้ะเกาได้
นั่นแหละค่ะท่าน
จ้ะเกาได้
จ๋อจ้าอย่ากัดเรานะ ทำให้เราระแวงไปในตัวเลย
สองรอบแล้วยิ้มไหมอ่ะโอ้ยตายตายตายจ๋อ
ยิ้มบ่อยนะจ๋อเนี่ยเอ้ย
เกาได้นั่นแหละ อาจจะเกาไม่ถูกใจหรือเปล่าต้องเกาเบาๆ
ใช่ไหม
เกาแบบเบาๆช้าๆให้เขา
อ
เออืที่ถามมาทำงานไม่ทำจ้ะ
ม
อ่ะทำไมทำตั้งแต่ที่สอง
เพราะบ้านหนูไปขายถั่วนี่แหละเพราะว่าในตลาดเช้าไงที่เขาขายส่งกันนั่นแหละ
อ๋อ
จ๋อ
อ๋อ
เสร็จเร็วก็เลิกเร็ว
ข้าวอ้วน
นะ แล้วกลางวันทำอะไรเขาเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อขายแค่ตอนเช้าเฉย
จ้ะ
โอ้ดีดีดี
ไปตี 2เลิก ตี 4ตี 4ครึ่ง
ตลาดในหรือตลาดนอก
ตลาดน่ะนอก
นอกหรือใน
นอก
นอกอยู่ตรงไหน
ที่
ทางเส้นบกสอ๋อ
จ้ะ
ข้าวอ้วนข้าวอ้วน
ที่ อะไรนะ ที่มีศาลอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
อันนั้นตลาดนอก
ข้าวอ้วน
นั่งสบายเลย
ข้าวอ้วน
แล้วป้าก็มาบิณฑบาตที่นั่นเลย
จ้ะมาทุกวัน
วันนั้นน่ะเดินไปทางนั้นแหละไปซื้อข้าวสารที่ไปช่วยเพื่อนจ๋อที่อยู่ที่รถนั่นนะ
อืมนครนายก
อ๋อ
นครนายกปรากฏว่าตอนนั้นมันจะเกือบ3 โมงแล้วพระบิณฑบาตอยู่3 รูป อาตมาลงเดินไปเลย
ใช่ไหม
เดินไปหาโอ้ท่านรีบยืนปุ๊บแล้วหันกลับลิบเลย
ทันไหม
<laughs> เข้าซอยหายเลยอ่ะ แบบซึ่งบางทีอย่างว่าพระดีก็มีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้ว 3 โมงมาบิณฑบาตได้ยังไงอ่ะโอ้โห พอเดินไปหายเลย
อันนี้แบบว่าตั้งแต่ปอมาอยู่ก็เห็นมาทุกวันนะ มาจากวัดอะไรนะ
อืม
แถวสวนกุหลาบอะไรนี่แหละแถวนี่แหละมาไกลอยู่
นะ
ทันไหมลูก
นั่งสบายเลยอ้วนก็
อย่ายิ้มให้นะจ๋อเอ้ย
ยิ้มฝั่งนู้นบ้างอย่ามายิ้มแต่ฝั่งนี้ <laughs> เอ้ยอ้วน
นี่ไม่อันนี้ไม่ยิ้มไม่หนู
เห็นว่ามาจากเมืองลิงด้วยกันแล้วก็ไม่ยิ้มให้เลยเนาะเนี่ยอีกคนนึงมาจากสปป.ลาว
ใช่ ยิ้มให้
ยิ้มให้ตลอด
ใช่เห็นว่าเราไม่มี
ตายอ้วนเอ้ย
เห็นว่าเราไม่มีเพื่อนต่อเหรอฮะ
นั่นเด้
ว่าดูน้องมาช่วยกันเกาสิ
จ๋อยิ้มให้คนเสื้อแดงแล้ว
ไม่กล้าอยู่
คันไหม
ก็มาด้วยกันแล้วยิ้มให้คนเดียวเว้ยไม่คุ้ม มันต้อง
ใช่
ไม่รักรัก เดี๋ยว
นี่เรามาเกาด้านหลังเลย
เอ้ยหาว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 
เดี๋ยวก็หันมาอีก
ขอจับขนหน่อยนะโอ้ขนนิ่มจัง นี่มีอื้อเนี่ยอื้อ อื้อ
จ๋ออย่ายิ้มให้
ดูซิอันนี้เปลี่ยนมั่งหนูเกาหลังพี่คราวนี้เกาข้างหน้าดูซิจะยิ้มให้พี่ไหม ดูไปดูกำลังฟินนะพี่ว่านะ กำลังฟิน
นอนสบายสบาย
น่ารักจังเลย เอ๊ะถ้าสมมุติว่าพี่นิ่มมาเขาจะกัดไหมคะคงไม่กัดใช่ไหมคะ
ไม่กัดจ้ะ
เอ๊ะคันเอ๊ะเริ่มจะนอนแล้วเริ่มจะนอนแล้ว อ้าวทำไมมีตัวสีม่วงเนี่ยมีทายาเหรอ เนี่ย มีสิ
เสียงที่ได้ยินแค่นี้เสียงเขาร้อง
อ๋อหนู
<laughs> อึกอักอึกอักได้แค่นั้นแหละ ไม่เคยร้องให้ฟังเลย
อืม
สบายตัวอ้วน
อืม น่ารักจัง
<laughs>
คันคันเหรอคะ
เยี่ยมปอกต้องเกาไข่ด้วย
เออ
<laughs> เอาจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งไง
เออ
จ๋อ ใช่ไหม เดี๋ยวจะยิ้มใส่
นอนสบาย
อืม ขนนิ่มจัง เนี่ยนะแบบแปรงขนบ่อยๆนะ
เขาสบายสบายใจไหมนอนนะ
ใช่ค่ะ อืม
ตอนที่ไปไหนนะที่ว่าไปอยู่นู่นน่ะเห็นเศร้านะดูคลิปก็ร้องไห้กับจ๋อเลย
อืม อืม
จริง
โอ้หลายคนเนี่ยเสียน้ำตาให้กับจ๋อเยอะ
ไม่อยากดูเลย ใช่เศร้ามากเลยจ๋อดูออกเลยว่าจ๋อเศร้ามากเลย
อืม
เขาเครียดเนาะ
ใช่
อืม
อาตมาในตอนที่เขาจับนะน้ำตาไหลแล้ว
อืม
นั่นแหละ
อืม
พอไปเยี่ยมเขาอ่ะโอ้โหอยู่ในไอ้กรงเล็กๆเนาะ
ใช่
ค่ะ
แล้วเขาเครียดน่ะเขาเขย่ากรงเขาจะออกอย่างเดียวไม่กินอะไรแล้วก็
ใช่
อื
โอ้โห
ม
แล้วหลายคนบอกว่าโอ้ไปอย่างนั้นแล้วไม่ได้คืนนะอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม
ใจยิ่งเสียใหญ่เลย
ถือว่าจ๋อนี่บุญเยอะมากแล้ว
นั่นเลย
อืมที่กลับมาเนาะ
ใช่
ม ชอบ
ดีนะโยม พี่ไก่แกทักหาโยมพี่ปุ๋มพี่ปุ๋มก็
อืม
ทักมา อาจารย์สู้ไหมถ้าสู้ผมก็สู้
อืม
เพราะว่า เขาเคยช่วยแล้วพระเขาไม่สู้ไง
อ๋อเคยมีเคสแบบนี้ใช่ไหมคะท่านอืม
ใช่ แล้วก็เลยไม่ได้กลับคืน แต่ยังว่าเขาเป็นลูกวัดด้วยแหละอันนั้น
ค่ะ
เราเป็นเจ้าวาดเราบอก สู้เต็มที่หมดเท่าไหร่ก็ยอมอ่ะ
ค่ะ
แต่โยมพี่ปุ๋มไม่เคยเรียกแม้แต่บาทเดียวเลย ช่วยด้วยใจจริงๆ
อืม
ดีนะ
เขาเป็นคนรักสัตว์เนาะ
อืมจริงค่ะ
ทั้งสองคนทั้งแฟนเขาด้วยโอ้
ค่ะ
สละ เวลาสละทุกอย่าง นะเพื่อช่วยเหลือสัตว์
อืม
จ๋อก็น่ารักด้วยนะจ๋อ
ใช
ใช่
่
มีแต่คนเอ็นดู
อืม
เกาช้าๆเกาเบาๆ
ไม่น่าละถึงยิ้ม
เนี่ ย <laughs> เกาเอาเกาเอาเลยนะ โอ้น่าลูกเราจะมองหน้านะ
เหมือนไม่ถูกใจอ่ะ เหมือนคล้ายๆกับเหมือนไม่ถูกใจอ่ะ
งอนงอน
เหมือนไม่ถูกใจนะ
โอ้
เหมือนไม่ถูกใจเลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้นี้เสียตามมาดูแล้ว
ใครอ่ะ
อ๋อมันเสือกตามองด้วยนะ
เออ
นั่นนั่นนั่น
เนี่ย
เขาเรียกว่าหันมามอง
ใช่หันมามอง
มีการบอกเสือกตาม
เนี่ย แล้วพี่ จ๋อ
โอ้
ทำไมล่ะ
ย
เราไม่ถูกใจไม่ใช่เอฟ
จ๋อ
ตอนฝนตกหนักๆแกก็มาเอาหมอนเอาอะไรมามุงให้
อื
<laughs> เมื่อคืนนี้
ม
กันเดี๋ยววันนี้ทำให้มิดชิดกว่านี้นะ
ดีจัง
แล้วจ๋อก็นอนในนี้นี่เมื่อคืนนี่
ค่ะ โอ้ ที่นอนโจ ตุ๊กตาโจ
ไปแล้วโอ้โหเตลิดเว้ย
อ้าวผ่านแล้วตอนนี้
เดินผ่านแล้วเว้ยไม่สนใจเลย
ผ่านไม่สนใจ ไม่สนใจใคร
โอ้